ปัสสาวะอักเสบสำหรับคนท้อง น่ากลัวกว่าที่คิดไว้เสียอีก ถ้าไม่อยากเป็นแม่ท้องรีบมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้ลูกสุขภาพดีปลอดภัย แม่ท้องคลอดไวแข็งแรงนะคะ อีกหนึ่งปัญหาที่แม่ท้องมีโอกาสเป็นสูง นั่นคือปัสสาวะอักเสบนั่นเองค่ะ เพราะมดลูกขยายใหญ่จากการตั้งครรภ์แล้วเข้าไปกดทับบริเวณกระเพาะปัสสาวะทำให้ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้ง่ายมากขึ้น และเพื่อป้องกันอาการนี้ แม่ท้องต้องห้ามทำอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. ห้ามกลั้นปัสสาวะ แม่ท้องอาจจะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นกว่าคนปกตินะคะ เพราะการกลั้นปัสสาวะจะยิ่งทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ และเป็นอันตรายกับลูกในท้องได้ค่ะ 2. ห้ามดื่มน้ำน้อย แม่ท้องควรดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวัน เพื่อความเพียงพอต่อร่างกาย เพราะน้ำสำคัญมากกับคนท้อง ปริมาณก็จะช่วยเพิ่มปัสสาวะ ขับแบคทีเรียและของเสียออกจากทางเดินปัสสาวะด้วยค่ะ 3. ห้ามลืมเช็ดทำความสะอาด การรักษาความสะอาดหลังจากปัสสาวะสำคัญมากค่ะ แม่ท้องต้องใช้ทิชชู่เปียกเช็ดจากอวัยวะเพศไปด้านหน้าแล้วไปด้านหลัง ห้ามเช็ดสวนขึ้น เพื่อลดการปะปนของเชื้อมาสู่ทางเดินปัสสาวะค่ะ
Okay.
4. หลีกเลี่ยงการทานอาหารสำเร็จรูป แม่ท้องต้องหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารแช่แข็ง เช่น อาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ที่มีสารปรุงแต่งและโซเดียมสูง ส่งผลให้แสบขัดปัสสาวะ และเป็นปัสสาวะอักเสบได้ค่ะ 5. ห้ามสวนล้าง ห้ามใช้วิธีการสวนล้างช่องคลอด รวมถึงสบู่ที่มีความเข้มข้นสูง ล้างอวัยวะเพศ จะยิ่งทำให้เกิดการระคายเคือง และเสี่ยงเป็นปัสสาวะอักเสบได้ค่ะ 6. ห้ามใส่กางเกงในที่รัดแน่น เพราะการใส่กางเกงในที่รัดแน่นจนเกินไป จะทำให้ระบายอากาศได้ไม่ดี อีกทั้งเข้าไปรัดบริเวณอวัยวะเพศ ทำให้เกิดการเสียดสีและระคายเคืองได้ และกดทับทางเดินปัสสาวะเป็นเวลานานๆ ก็จะเสี่ยงเป็นปัสสาวะอักเสบได้เช่นกันค่ะ ในช่วงตั้งท้อง แม่ท้องต้องระมัดระวังการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะให้ดีๆนะคะ เพราะความรุนแรงของอาการนี้จะนำไปสู่การคลอดก่อนกำหนดได้ หากพบว่าปัสสาวะแสบขัดให้รีบพบแพทย์ทันทีค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายแม่ท้อง เพื่อสุขภาพของลูกในครรภ์
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย